กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทะไชยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา ความจริง เรื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้สู่อาชีพใหม่ตามความสนใจของผู้เรียนเนี่ย มันคือวาระสำคัญสำหรับอาชีวะนะครับผมผมขอเกริ่นนำนิดหนึ่งแล้วจะให้ท่านประธานได้ต่อยอดก็คือ ปัจจุบันเนี่ย เราชอบจะให้ผู้เรียนเนี่ย ได้ไปเรียนรู้อาชีพใหม่ แต่เราไม่ได้มีกลไกและกระบวนการที่จะให้ผู้เรียนนั้น เขาสามารถที่จะไปสู่อาชีพใหม่ได้ ไม่มีงบประมาณครับ ผมยกตัวอย่างข้อเสนอของเราก็คือว่า ผมเรียนอาชีวะในโลกใบใหม่เนี่ยผมเรียนเพื่อค้นว่าผมจะไปเป็นอะไร ผมไม่ได้เรียนเพื่อจะได้ปวชปวส ผมไม่ได้เรียนตามหลักสูตรถ้าไม่ได้เรียนแปด ร้อยชั่วโมงพันชั่วโมงแล้วแต่ผมจะไม่จบอันนั้นไม่ใช่ละ แต่ระบบการเรียนข้อเสนอของเราก็คือว่าเมื่อเขาค้นพบอาชีพใหม่ท่านประธานจำได้ไหมผมพูดถึงเรื่องอาชีพไปขายของออนไลน์ เขาสอนการขายของออนไลน์นี่เขาไม่ได้สอนในห้องเรียน เป็น paper เป็นชั่วโมงนะครับแต่เขาพาคนขายของปฏิบัติเลยครับ พาปฏิบัติพอจบชั่วโมงนั้นออกไปขายของออนไลน์ได้เลยครับ อันนี้คือข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่กรรมาธิการกราบเรียนต่อที่ประชุม ประเด็นของเราก็คือว่าที่ผ่านมานั้นเราปล่อยให้ เด็กๆที่เรียนอาชีวะหรือผู้คนประชาชนที่สนใจอาชีวะ พอเจอแล้วได้ พึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่มีกลไกรัฐสนับสนุน ข้อเสนอของผมคืออะไรครับ ถ้าเบื้องต้นเขาค้นพบศักยภาพที่เขาอยากจะทำเช่นผมจะเป็นช่างยนต์ผมยกอย่างช่างยนต์นะครับ รัฐต้องเอื้ออำนวยในการให้เขากู้เงิน ของรัฐกู้เงินกยศหรือกู้เงินอะไรก็ได้ของรัฐ เพื่อจะได้มีเงินสำหรับเรียน การเรียนหลักสูตรของเขาเป็นอาชีพเนี่ยมันก็ต้องมีหลักสูตรที่ตกลงกันระหว่างสถานประกอบการถ้าเป็นอู่ซ่อมรถ อยากได้สเปคแบบนี้มาออกแบบกับ สถานศึกษา เรียนกี่เดือนเรียนแล้วสถานประกอบการอยากได้แบบนี้ผลิตให้หน่อยประมาณนี้ครับ นอกจากมีเงินก้อนแรกให้ผู้เรียนได้เรียน เงินก้อนที่สองหลังจากผู้เรียนเรียนจบแล้ว ในกระบวนการเรียนรู้ อาชีพใหม่ที่เราพูดถึง จะต้องสอนให้เขาได้เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการธุรกิจตัวเองด้วยครับ เราได้แนวคิดนี้มาจากเยอรมันครับตอนที่เราไปทำทวิศึกษา เยอรมันเนี่ยเด็กของเยอรมันเวลาเขาเรียน ทวิศึกษาทวิภาคีเนี่ยที่เรามาประยุกต์ใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย แต่เรามาทำเป็นทวิศึกษาเนี่ย เขาไม่ใช่เรียนอาชีพอย่างเดียว ถ้าเขาเรียนอาชีพเขาต้องเรียนเรื่องบริหารจัดการด้วย เรื่องการสต็อกสินค้าเรื่องการจัดทำบัญชีโอ้ต้องเรียนหมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยพอเรียนจบ ผมจบช่างยนต์เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง ผมก็จะไปประกอบธุรกิจของผมถ้าผมจะเป็นลูกจ้างบริษัทจ้างผมแล้ว แต่ถ้าผมจะไปเป็น เจ้าของธุรกิจ ผมต้องกู้เงินครับ รัฐต้องให้ธนาคารของรัฐเป็นคนอำนวยความสะดวกครับท่านประธานมันถึงจะเกิด entrepreneur เล็กๆถึงจะเกิด small enterprise ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศทุกหมู่บ้าน ก็ถึงจะเกิดอู่ซ่อมรถเล็กๆในตำบลนั้น ธนาคารออมสินครับ ธนาคารกรุงไทยครับ ธนาคารธกสของรัฐบาลต้องเป็นคนให้คนเหล่านี้ได้กู้ครับ ถามว่ากู้ทำยังไงก็เมื่อผมเป็นช่างผมเก่งแล้วหอการค้าสภาอุตสาหกรรมทดสอบแล้ว โรงเรียนที่สอนผมเห็นชอบแล้วเจ้าของหลักสูตรที่ดีไซน์แบบเห็นตรงกันแล้วผมเชี่ยวชาญผมจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจเอา proposal เหล่านี้เอาข้อรับรองจากหอการค้าเหล่านี้ ไปให้ธนาคารให้กู้ อันนี้คือระบบที่เรากราบเรียนต่อที่ประชุมว่าถ้าเราต้องการที่จะใช้อาชีวะในการ สร้างชาติบ้านเมืองเนี่ย รัฐต้องมาคิดเรื่องแบบนี้มากกว่าเรียนจบไปแล้วไปหางานทำเรียนจบไปแล้วไปพึ่งพาตัวเองไปหากู้เงินเอง ยากครับ แม้แต่กระบวนการเรียนรู้ที่อยู่ในโรงเรียนเวลาค้นหาศักยภาพอาชีพใหม่เนี่ย ผู้เรียนเองก็ต้องพึ่งพาตัวเองครับไม่ได้มีงบประมาณสนับสนุนและบังคับด้วยนะ เด็กคนไหนที่ไม่ได้เรียนกระบวนการเหล่านี้ไม่จบนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้าย เพื่อประโยชน์สำหรับการพิจารณาผมขอประทานอนุญาตให้ท่านประธานอนุได้ ท่านอาจารย์ทรงเดชได้ลองเล่ารายละเอียดว่าเราศึกษาอย่างไร เรานำข้อเท็จจริงเหล่านี้มาจากไหนเราใช้วิธีใดในการศึกษาแล้วเป็นข้อเสนอ แล้วก็ พวกเราก็ยินดีน้อมรับฟังความเห็นของสภา ถ้าหากว่าท่านประธานและสภาเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ ขอได้โปรดนำแนวคิดเหล่านี้ไปเสนอต่อยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาตามที่เห็นสมควรทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสืบไปขอบพระคุณครับ